นายอำเภออรัญญประเทศค่ะ พาเที่ยวอำเภออรัญญประเทศ มุมใหม่สไตล์ SEZ ค่ะ มีการสนุกสนานกับวิถีชุมชน เยี่ยมชมประวัติศาสตร์ ยนต์เสน่ห์เมืองสุดแดนบูรพาค่ะ ที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วค่ะ นายจักรพงษ์พันโชตินายอำเภออรัญญประเทศ ได้เปิดโครงการเที่ยวอำเภออรัญญประเทศ มุมใหม่สไตล์ SEZ สนุกวิถีชุมชนเยี่ยมชมประวัติศาสตร์ ยนต์เสน่ห์เมืองสุดแดนบูรพา ในพื้นที่เขตพัฒนาเขตเขตเศรษฐกิจพิเศษสระแก้ว หรือ SEZ ค่ะ เพื่อประชาสัมพันธ์สถานที่ท่องเที่ยวอำเภออรัญญประเทศให้เป็นที่รู้จักแก่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ อย่างกว้างขวางค่ะ เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษอำเภออรัญญประเทศ และส่งเสริมรายได้ให้กับหมู่บ้านชุมชน โดยนำนักท่องเที่ยวชมปราสาทเขาน้อยสีชมพู ที่ตั้งอยู่บนยอดเขาน้อยสีชมพู อยู่ที่ตำบลคลองน้ำใส ซึ่งสร้างในพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ห่างจากพรมแดนไทยกัมพูชาประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานสำคัญของชาติ และรูปปราสาทเขาน้อยสีชมพู ยังเป็นตราสัญลักษณ์ของจังหวัดสระแก้วด้วยค่ะ จากนั้นได้เยี่ยมชมกิจกรรมกลุ่มผ้าทอมือหมู่ที่ หก ตำบลคลองน้ำใส มีผลิตภัณฑ์ผ้าทอมือด้วยกี่กระตุกหลากหลายชนิด ได้รับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน และโอท็อปสี่ดาว และชมผลิตภัณฑ์ขุม ชุม ชิม ขนมพื้นบ้าน ขนมแนบ มีที่เดียวในประเทศไทยด้วยนะคะ แล้วก็ยังได้มีการชมกิจกรรมกลุ่มทอผ้าไหม บ้านหันทราย ที่มีอัตลักษณ์จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ มีลายผ้าที่หลากหลาย แปลกใหม่ โดยเฉพาะลายผีเสื้อ ถือเป็นลายผ้าประจำจังหวัดสระแก้วด้วยค่ะ สุดท้ายค่ะ ได้พาเยี่ยมชมโคกหนองนาโมเดลหมู่ที่สี่ ตำบลหันทรายของนายสมบัติอนงพร ที่นำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ตามแนวทางพระราชดำริจัดสรรพื้นที่ที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ จนปัจจุบันผลผลิตได้ออกดอกออกผล มีอยู่มีกินอย่างพอเพียง และก็มีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ